เฮ้ย ไอช่อนเกยตื้นครับแบบนี้ น้ำไม่พอท่วมหลังฝาเลยครับ โอ้ยไหน นั่น โอ้ใส่ใหญ่ด้วย อุ้ย เลง มา เบาๆเบาๆ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับท้องไร่ปลายนาพาเพลินครับวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศท้องทุ่งนาอีกเหมือนเดิมครับหาอยู่หากินกันใส่เบ็ดคือเก่าครับ บรรยากาศดีๆเลยครับวันนี้ วันนี้เราก็มากับพรานโทนสายเสียบครับ
สวัสดีครับ
นั่งลองพอได้ริม
ค่ำคือเก่าแล้วครับพี่น้อง <laughs> เข้าไม้ก็ค่ำตลอด มืดตื้อๆเลยช่วงนี้ก็มืดเร็วนะใกล้หน้าหนาวแล้ว กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ
วันนี้ก็มากับเหยื่อเขียดเนาะ
เหยื่อเขียดเขียดโม่เขียดโม่เขียดขาลายแล้วล่ะครับ
เหยื่อเขียด
ช่วงนี้เหยื่อดีที่สุดก็คือตัวนี้แหละครับ คือหวกก็หาไม่ได้ละ หมดฤดูกาลหวกแล้ว
หมดฤดูกาลหวกเนาะ
ครับหมดฤดูกาลหวกเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นหวกหลง
จะเริ่มใส่กันเลยครับผมนี่แหละสภาพหมายของเรา วิธีการเกี่ยวนะครับเราก็จะเกี่ยวที่ ปลายคางของเขานี่ครับเกี่ยวทะลุไปอีกด้านหนึ่งเลย ในลักษณะนี้ครับ นี่ครับเวลาใส่เราก็จะให้ เขาจมน้ำถึงขาหน้าเขาครับ ไม่ได้ให้เขาจมไปทั้งหมดตัว จะให้เขาดิ้นครับ ก็จะใส่อยู่ลักษณะนี้แหละครับ ส่วนเรื่องความหมานไม่หมานนี่ก็ขึ้นอยู่ที่หมายอีกทีครับว่าจะมีปลาเยอะปลาน้อย เนาะก็มีหมานบ้างไม่หมานบ้างครับเป็นธรรมดา หมดแล้วครับ คันสุดท้ายแล้วนี่ อ่ะ ปักมันตรงนี้แล้วครับคันสุดท้ายนี่ เรียบร้อยครับ ใส่เบ็ดเสร็จเดินกลับมาครับนู่นมีแล้วครับเต็มแรก นั่นไงเอ้ยเฮ้ย ได้กับเขาแล้วครับ เก็บครับผม เอ้าข้างหน้ามีเสียงดิ้นอีกแล้วครับ เสียงตีน้ำแล้ว อื้อหือ อ่าเต็มที่สองครับ ไอ้ข้อน้อยครับ เก็บคือเก่าครับ ใส่นี่ ผ่าหลังย่างพอดีเลยครับตำพริก ทำกับข้าวกินกันครับวันนี้เราก็มีเมนูผัดฉ่าครับ ทอดก่อนครับแล้วก็ไปผัด เมนูง่ายๆครับแต่หลายขั้นตอนสักหน่อย ไม่ต้องให้มันกรอบมากครับ เพราะว่าหิวแล้ว <laughs>
ตอนหั่นก็หั่นตอนสวยอยู่นะแต่พอทอดแล้วมุนเอลี่ <laughs> ทีแล้วไม่ต้องเคี่ยวเนาะ
ไม่ต้องเคี่ยวครับ ถ้าเทียบใส่ลมมานี่หมดเลยดินี่ วันนี้ไม่หมดหรอกครับพ่อน่ะ พอดีๆก็พอแล้ว อ่าเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยครับ เมนูเราวันนี้ครับ ไปกินข้าวด้วยกันครับผม หิวแล้ว
เด้อเจ้าที่เจ้าทางกินข้าวกับลูกกับหลานเด้อมา กินด้วยกันนี่แหละ ดึกแล้ว ลูกหลานมาหาอยู่หากินก็ขอให้มันมัน ได้ใส่ลูกกลับบ้านมานี่ ทั้งสองคนเลย มาพี่น้อง กินข้าวครับผม กินข้าวรอบดึกครับ ผัดฉ่าพรานต้น อืม อร่อยหม้อร่องครับ สุดยอดครับพี่น้อง ได้ใส่รูมาเปี้ยเลยเด่น
ปลามันตัวเล็ก มันเลยมุ่น
อืม
พอกรอบๆกินทั้งหัวเลย อร่อย
<laughs>
กรอบ
ทอดกรอบๆกินทั้งหัวโดนเต็มช้อนเลยบัดนี้ อืม ขนาดหอยยังแซ่บครับ
โดนอีกแล้ว โดนหัวอีกแล้ว
หมันเลย
เพราะว่าเนื้อมันมุ่นหมดครับ <laughs> ตอนนี้เหลือแต่หัว
โอ้คือคือ อืมฝนปล่อยเลยพี่น้องเอ้ย
มันเป็นเพียงเอฟเฟกต์หรือเปล่า
หยิบไปกินเราไม่เห็นหายไข่สักที
<laughs> ไม่รอดสักวันเลยนะ
จ้องใจวันฝนจะ มามาใส่เบ็ดซะด้วยนะ ใส่เบ็ดวันไหนลำมันนั่นใส่เบ็ดวันไหนลำมันนั่นเออ
กินข้าวอิ่มกันแล้วครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัว ไปหายามเบ็ดกันละ หารุ่นความหมานกันครับ รอบยามของเรา รอบใส่เบ็ดเสร็จเดินกลับมาก็ยังเงียบๆครับ แต่ว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่าเหยื่อเขียดครับ มันจะทำงานช้าครับ ก็รอดูรอบดึกนี่แหละครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม จะมีโอ้ ยามเบ็ดมาเงียบกริบครับ มือมาเจอคันสุดท้ายนี่ครับ เฮ้ยามเบ็ดมาเป็นร้อยครับ เจอคันสุดท้าย มันเป็นไปได้ยังไง วันนี้เงียบมากครับ นี่มาเจอแล้วไอ้ ปลาช่อนครับใส่สวยๆอยู่ นี่ อุ้ย นี่ครับ เต็มเลข รอดเฮวแล้วครับ โอ้โห เป็นไปได้ยังไงครับผลงานเหยื่อเขียด ไม่ได้จักตัว เพิ่งมาได้คันสุดท้ายนี่ครับ กลับมาถึงที่พักเรียบร้อยครับ เก็บมาหนึ่งแต้ม เกือบเหี้ยวครับไม่ได้ปลาคันสุดท้าย ตอนนี้พานโทนก็ทำที่นอนแล้วครับกางเต็นท์เตรียมที่นอนแล้ว ส่วนผมก็จะนอนเปครับ ผูกเปมีผ้า บังน้ำค้างอย่างดีครับวันนี้ นี่ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวพักผ่อนก่อนแล้วครับ ปกติเหยื่อเขียดนี่จะต้อง ได้มากกว่านี้ครับ แต่ละวัน เหยื่อเขียดไม่เคยทำให้เราผิดหวังหรือว่าจะทำให้เราผิดหวังวันนี้ ก็รอลุ้นรอบเช้าครับรอบเช้ายังมีให้ลุ้นอีกรอบหนึ่ง ไปขอตัวนอนก่อนครับผม สวัสดียามเช้าครับผมได้เวลาไปลุ้นปลาแล้วครับ จะมีแต้มมีตัวไหม รอบเมื่อคืนก็เงียบๆครับรอดูรอบเช้า เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เอามาแล้วครับแต้มแรก แต่ว่าตุยแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม เอาอีกแล้วครับข้างหน้านี่ มีอาการดึงๆอยู่ครับ แต้มสองของเราหรือเปล่า มามาดูกันครับ อุ้ยมาแล้วครับแต้มสอง ใสสวยครับ อ่ะคันต่อไปครับผม ไหนโอ้โห ดูคันโค้งครับไปนู่นนู่น โอ้โห โค้งเขามาเปะกันนาเลยครับ อุ้ยนู่นครับ อืม มันจะหลังเลย อุ้ย ใส่ใหญ่เลยครับนี่ สองตัวโลเลยแหละ นะพอได้เก็บอีกแต้มครับ เห็นคันนิ่งๆครับ ว่าแต่ไม่มีตัว ที่ไหนได้นี่ นอนโปเลยครับ อ่าอ่า อ่า นั่น ไอ้คอน้อยครับ เก็บเก้า ข้างหน้ามีเสียงตี ส่งเสียงมาแล้วครับ ไหนล่ะ ไหนล่ะใหญ่ไหม โอ้มีแต่ไซนี่แหละครับวันนี้ ยังไม่เจอไซใหญ่เลยเอ้ยอุ้ย เฮ้ย ไม่เลงนะไป เอ้ย มา เฮ้ยอ้าว ไซนี่ก็ไม่น้อยเท่าไรหรอกครับ อืม เก็บครับผม มามาลุ้นขั้นต่อไปครับผม นี่ โอ้โหเดินมานี่ ไอช่อนเกยตื้นครับแบบนี้ น้ำไม่พอท่วมหลังฝาเลยครับ โอ้ยไหน นั่น โอ้ใส่ใหญ่ด้วย อุ้ย เลง มา เบาๆเบาๆ อืม อุ้ยอุ้ย มันจะกระโดดเข้ากล้องแล้วครับ ใส่นี่สองตัวโลครับ ใส่สวย โอ้ยเล็บ อ่าลงหมวงเรียบร้อยครับ ไปไปลุ้นกันต่อครับ ข้างหน้านู่นครับมีดึงยวบยวบยวบอีกแล้ว เราใส่ไป น้ำน้ำน้อยๆครับ มีปลาอีกแล้ว ใส่ใหญ่ไหมดูไปเรียกเอ้าหลุด เออมาไม่ทันครับ ดึงหลุดไปเมื่อกี้ตอนหน้าต่อตาเลย นี่ครับ เราใส่นาบิ่งเดียวกันซิกนี้เป็น ซิกตื้น ด้านนู้นเป็นด้านลึกครับ เดี๋ยวเรามาดูครับปลามันจะอยู่ ด้านลึกหรือด้านตื้น เจออีกแล้วครับนี่ ด้านตื้นครับ เจออีกเต็มแล้วครับ งั้นปลามันจะมาหากินอยู่น้ำตื้นๆนะครับ ดูจากลักษณะเนี่ย อืม เก็บอีกเต็มครับ เดี๋ยวรอยมัน ฝันเชือกโอ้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  โอ้โอ้ โอ้ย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 อ่า อืมลงหมงเรียบร้อยครับ นู่นนู่นนู่นข้างหน้านู่นครับ มีดึงอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับ เลงเท ไหน ปลาไหล อุ้ยปลาช่อนครับปลาช่อน ดิ้นอย่างแรงเลยเว้ย โอ้โห คันอย่างลึกอุ้ย อ่าอีกข้อน้อย ไม่น้อยแล้วครับใส่นี่ ใส่ใหญ่ใส่งามเลยล่ะครับ เก็บเบ็ดมาเรียบร้อยครับมาดูผลงานครับรอบเช้า อืม คืออยู่ครับ ขึ้นมออยู่ อันนี้รอบดึก รอบดึกได้มาตัวเดียว แล้วก็รอบเดินกลับมาสองตัวครับ คิดว่าแต่จะเหี่ยวซะแล้วครับ อ่าก็คือคือครับรอบเช้ารอบเดียวเลย สองโลสามโลน่าจะได้อยู่ครับนี่ เกือบจะไม่ได้แล้วครับ เหยื่อเขียดมาทำงานรอบเช้าครับ ไม่ทำให้ผิดหวังคือเก่า อ่ะเดี๋ยวรอดูผลงานพานโทนครับ น่าจะเก็บมาหลายแต้มเลยแหละ มามาดูผลงานครับพานโทน สายเสียบ สมคำล่ำลือ อันนี้ขัดแต่ตัวใหญ่มาอีกแล้ว ตัวน้อยๆไม่ไม่ไม่เอามาเลยปล่อยเทพสายลมก็ชอบปล่อยแบบนี้แหละตัวน้อยๆ
ปล่อยปล่อยจริงๆ
โอ้
นอกจากตัวไหนจะกินลึก ถึงจะเอามา
นี่ก็ถึง ช่วงสุดท้ายของเราแล้วครับ สายแล้ว สำหรับวันนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทางนางรองพอได้ริมครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ ท้องไร่ปลายนาพาเพลินครับ
เอ้ย
วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ